เขาจะทำทุกทางเพื่อพิชิตหัวใจคุณ เขาคือใครขออภัยบอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ เก้าถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ เจ็ดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู สองดาบพลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุลม เป็นคนอ่อนโยน เป็นคนเซนซิทีฟ เป็นคนที่จริงใจนะคะ อ่อนโยนอ่อนไหว คิดมาก ละเอียดละออ แคร์ความรู้สึกของคนอื่น แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอยู่ โดนกดทับไว้ด้วยความนิ่ง ด้วยความเงียบ ไม่พูดมาก ไม่พูดเยอะ พูดมากเดี๋ยวจะร้องไห้ พูดมากเดี๋ยวคนอื่นจะรู้ว่าในหัวใจของคุณ รู้สึกยังไง หวั่นไหวมากมายขนาดไหนนั่นเอง ปิดปาก ปิดตา ปิดตัว ไม่ค่อยสุงสิงกับใครเลยในช่วงนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นความจริงใจของคุณ ความอ่อนโยนของคุณ เห็นว่าคุณดีด้วย คนอื่นอาจจะทำร้ายความรู้สึกคุณ หรือว่าไม่แคร์ความรู้สึกของคุณก็ได้ ก็เลยทำให้ช่วงนี้เหมือนกับคุณปิดตัวพอสมควรนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ไม่ค่อยพูดกับใคร ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดนะคะ ทำงานแล้วก็กลับบ้าน ไม่ค่อยสุงสิงกับใครเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าใครที่จะทำทุกทางเพื่อพิชิตหัวใจคุณนะคะ ใครที่จะทำทุกทางเพื่อพิชิตหัวใจคุณเขาคือใครนะคะ คุณปิดตัวพอสมควรนะคะในตอนนี้ ล็อกประตูหัวใจเลยนั่นเองนะคะ ใครที่จะมาพิชิตหัวใจคุณนะคะ หรือว่าเปิดประตูหัวใจคุณอีกครั้ง เขาคือใครเก้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เก้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ The Lover นะคะ พลังงานของคนราศีเมถุน The Tower พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุไฟ คนธาตุลมนะคะที่ขึ้นมา เจ้าเสน่ห์ เจ้าสำอาง น่ารัก สดใส รู้จักคนเยอะนะคะ พลังงานเหมือนกับเป็นคนที่อาจจะมีคนชอบเยอะ แต่ว่าตัวเขามีคนที่อยู่ในใจเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ อยากมอบความรัก อยากเป็นเจ้าของความรู้สึก อยากเป็นเจ้าของหัวใจของคุณนั่นเองนะคะ พลังงานของคุณเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่สดใส เป็นคนที่มีเสน่ห์ แต่ไม่ใช้เสน่ห์นั้นนะคะ ปิดตัวปิดตาปิดใจพอสมควร ไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครง่ายๆ แล้วก็มีสเปคเป็นของตัวเอง เป็นคนที่มีความสุขกับตัวเอง อยู่ อยู่ไหนได้ ไปไหนได้นะคะ แล้วก็ อยู่กับตัวเองก็มีความสุขดีนั่นเองนะคะ พลังงานของเขา สิ่งที่คุณเป็นอยู่ ยิ่งทำให้เขาชอบคุณแล้วก็อยากรู้จักคุณมากๆ การเป็นตัวเอง การอยู่ได้เอง การมีความสุขกับการ อยู่กับตัวเองนั่นเองนะคะ ทำให้ เขารู้สึกชอบมากๆ แม้ว่าจะมีคนเข้ามาชอบเขา มากมายขนาดไหนก็ตาม แต่ว่าคนที่เขาชอบเพียงคนเดียว แล้วคนที่เขาอยากจีบเพียงคนเดียวก็คือคุณนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่า ทำไมเขาถึงอยากพิชิตหัวใจของคุณนะคะ ทำไมเขาถึงอยากพิชิตหัวใจคุณนะคะ มีคนมาแวดล้อมเขามากมาย แต่ทำไมเขาถึงมาสนใจคนที่ปิดกั้นตัวเองแบบคุณนะคะ เพราะอะไรนะคะ ลึกลับซับซ้อนน่าค้นหานะคะ เดาทางไม่ได้ เดาใจไม่ออก ในขณะเดียวกันมีความหนักแน่น มีความมั่นคง มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีเหตุผล มีความน่ารักนะคะ เวลายิ้มแล้วมีเสน่ห์มากๆนะคะ เป็นคนที่หัวก้าวหน้าหัวสมัยใหม่ หรือว่าเขาอาจจะสามารถจินตนาการถึงการมีคุณอยู่ในชีวิตของเขา สามารถจินตนาการถึงอนาคตหรือว่าวางแผนเกี่ยวกับอนาคตของเขาที่มีคุณอยู่เคียงข้างนั่นเองนะคะ แล้วก็หกเหรียญอยากได้โอกาสจากคุณมากๆ อยากขอโอกาสจากคุณที่สุดเลยนั่นเองนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเป็นไปได้สองอย่าง หากว่าคุณปิดตาปิดตัวปิดใจไม่เปิดโอกาสให้ใครนะคะ พลังงานของเขาคนนี้คือคนที่แอบชอบคุณอยู่ แต่หากว่า ก่อนหน้านี้นะคะ คุณเคยนิ่งเงียบกับใครมานะคะ ทะเลาะกับใครมา แต่ว่าเขายังอยู่ในหัวใจของคุณอยู่ คุณยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลิกหรือจะคบต่อนะคะ แต่ว่าอยู่ในสถานะของการนิ่งเงียบเงียบงัน ก็เป็นคนคนนั้นได้เหมือนกันที่อยากได้โอกาสจากคุณอีกครั้งนะคะ แต่หากว่าคุณไม่เคยมีใคร ไม่มีใครที่อยู่ในหัวใจของคุณในตอนนี้ คุณโสดอยู่นะคะ คุณเป็นอิสระในตัวเอง ก็เป็นคนที่แอบชอบคุณอยู่ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆคนหนึ่ง มีคนรายล้อม มีคนแวดล้อม มีคนพร้อมที่จะเป็นแฟนเขา ขอเขาเป็นแฟน แต่ว่าคนคนนี้ไม่เลือกใคร เลือกที่จะ มองคุณ มีคุณ แล้วขอคุณเป็นแฟนสนใจคุณเพียงแค่คนเดียว คุณเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่เหมือนกับอยู่ในสายตาอยู่ในหัวใจของเขานะคะ ยิ่งไขว่คว้ายากเท่าไหร่ ยิ่งดึงดูดความสนใจเขามากเท่านั้น ดูลึกลับน่าค้นหาไม่รู้ว่าคุณคิดอะไร เดาใจไม่ค่อยออก เดาทางไม่ค่อยออก บางครั้งก็ดูน่ารักดูสดใสนะคะ ดูเป็นคนที่เป็นสายละมุนไม่ค่อยมีพิษมีภัย แต่ว่าบางทีก็ดูเป็นผู้ใหญ่มีเหตุผล มีความหนักแน่น มีความมั่นคง มีพลังในตัวเองเยอะมากๆนะคะ แล้วก็มองการไกลนะคะ เป็นคนที่หยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ เป็นคนอ่านเกมออกอ่านสถานการณ์ขาดนั่นเองนะคะ ความเป็นตัวคุณ ความสามารถของคุณดึงดูดเขามากๆ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะได้ขยับเข้าไปใกล้คุณให้มากขึ้น แล้วก็มากขึ้น จนอยู่ในสายตาของคุณ จนสามารถพิชิตใจคุณได้นั่นเองนะคะ เป็นได้ทั้งคนที่ตกหลุมรัก แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีประเด็นกับคุณที่ปิดกั้นนิ่งเงียบจากกันตอนนี้ก็ได้นะคะ